ปารีณาปลื้มบอกสบายใจขึ้นเยอะ หลังบิ๊กตู่แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงข่าว แฮชแท็ก ตนเองทำให้เกิดความสบายใจขึ้นเยอะ เพราะช่วงนี้มีไส้เดือนออกมาโหนโควิด โจมตีรัฐบาลเยอะมาก รวมถึงเฟคนิวส์ต่างๆ ที่สร้างความวิตกขั้นประสาทแดกให้กับประชาชนบางส่วน พลเอกประยุทธ์พูดชัดเจนว่าตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศได้รับผลกระทบโควิด รวมถึงไทย ติดเชื้ออยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม คนทั่วโลก ประเทศอื่นมีผู้เสียชีวิต หลายพันคน หลายหมื่นคน แต่ประเทศไทยเสียชีวิต หนึ่งคน และประเทศอื่นมีผู้ติดเชื้อหลายพันหลายหมื่นคน แต่ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน รักษาหายกลับบ้าน สามสิบแปด คน ตัวเลขตรงนี้ชัดเจนว่ามาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของประเทศไทยดีมาก เพราะประเทศอื่นแม้แต่ แฮชแท็ก ประเทศที่มีความเจริญมาก เช่น ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ ผู้นำประเทศดังกล่าว แฮชแท็ก ไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิดในประเทศตนเองได้ จึงทำให้ประชาชนตายเยอะ และคนติดเชื้อมากมาย แฮชแท็ก ต่างกับประเทศไทยอย่างชัดเจน จึงฝากถึงประชาชนให้กินร้อน สวมหน้ากากในพื้นที่เสี่ยง ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ และอื่นๆ ตามที่พลเอกประยุทธ์แถลงเมื่อวาน ในฐานะผู้แทนขอเป็นกำลังใจให้พลเอกประยุทธ์ หมอ แพทย์ต่างๆ เอกชนและประชาชนทุกคน ช่วยกันพาประเทศก้ามข้าวโควิดไปให้ได้นะคะ